ดีครับผม มื้อนี้ก็จะเป็นเมนูนึ่งไก่บ้านครับผม จะมาเอาตะไคร้ก่อน ตะไคร้มาขอเอา
ไปต่อไปก็เดินกลับกันเลย
มาขอแถว สนามตะกร้อนี่แหละครับ
จากพี่ๆเขาเล่นตะกร้อ
ได้แล้วก็ไป ไก่เลี้ยงไว้ โอ้โห
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไก่หลายครับ ไก่หลาย กินมื้อละโตก็ได้
อุ้ยไก่เยอะเห็นไหม
มาเลยครับมา ขั้นตอนต่อไปเตรียมหั่นตะไคร้ กระเทียมใส่ลงไปในครกเลยครับ หั่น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 แล้วก็ ตำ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  ขาดบ่ได้คือผงชูรสใส่หน่อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย น้ำตาลแหน่จักน้อยบ่ต้องใส่หลายสิหวานให้มีรสชาตินัวๆใส่เกลืออีกจักน้อย แล้วก็ตำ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 ให้มันเข้ากันครับ บ่ต้องตำละเอียดหลายตำพอหยาบๆขั้นตอนต่อไปเอาไก่มา เริ่มหมักครับผมหมักเสร็จเรียบร้อยอย่าลืมเอา เด้อตะไคร้มาปูซึ่งนำ เสร็จแล้วมาก่อไฟได้บัดนี้ ไฟก่อบ่ได้ยากได้เตามาใหม่เฮ็ดเตาใหม่พี่น้อง เตาซิ่งเตาซิ่งเตาแต่งครับผมใครอยากได้ติดต่อมาเด้อ เคยเห็นบ่เตาแบบนี้ ต่อไปก็เอาน้ำ ตั้งกระทะ ตั้งหม้อ เอาซึ้งไปนึ่งครับ หาฝาปิดบ่มีแล้วบาดนี่ เลี้ยวไปเลี้ยวมา ต้นกล้วยแล้วเอาใบกล้วยแล้วครับ ใบกล้วยมาเฮ็ดฝาปิดแล้ว สิสุกบ่น้อมื้อนี้น้อสิได้กินบ่น้อพี่น้องท่ากินหลายมาเฮ็ดแจ่วท่าครับพริกป่นข้าวคั่วจักหน่อย ผงชูรสขาดบ่ได้มักนาวน้ำปลาลงไปบ่ต้องหยังหลายบ่ต้องอิหยังมากมายพี่น้อง เฮ็ด ตั้งแต่หัวค่ำ จนมืดได้กิน2 ทุ่มพอดีพี่น้องเอ้ยมามามาครับ สุกแล้วแหละ ปั่นจักรยานท่าอีกลูกพี่ก็ดี ทีมงานหลายขนาด สุกแล้วครับบาดนี้เฮ็ดตั้งแต่5 โมงได้กิน2 ทุ่ม
โอ้ยน้ำเกือบแห้ง
อุ้ย กินนี่หอมว้าอยากให้มากินนำกันเด้ เบิ่งความเปื่อยของมัน
เนาะ
ดึงขึ้นมานี่กระดูกเปื่อยเลย
ว้าย
มาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อนึ่งไก่มื้อนี้
เปื่อยจนแบบ
นึ่งไก่
เปื่อยอยู่พี่
สมุนไพรใส่ตะไคร้
มันเปื่อยนะฮ้อน
หลายๆหอมขนาด กินกับพี่กับน้องอ้อมีความสุข มาเลยครับเด้อมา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  ขออนุญาตไปกินก่อนครับ แล้วสิบ่ทันตอนเขา
มันฝรั่ง
อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับช่องมั่วไปทั่ว ของผู้กององอาจนำเด้อ พี่น้องเด้อ ไปเลยครับ อย่าลืมผู้กององอาจเด้อ บ๊ายบายครับพี่น้อง แซ่บคัก แซ่บอีหลี สมกับที่ท่ากินอยู่ดอก บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ไป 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 สวัสดีเด้อครับพี่น้องเด้อ นอนหลับฝันดีเด้อ
ซื้อโตเท่าไหร่ก่อน